ครับสวัสดีครับชาวเกมเศรษฐีออนไลน์ทุกคนนะครับผมเราก็จะมารีวิวอีเวนต์ประจำวันที่ วันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2559 นะ ผมลืมไปครับผม ลืมไปว่าวันนี้มีอัปเดตใครที่ได้หมวกกันน็อกมาก็ดีใจด้วยครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับอีเวนต์นี้ น่าจะมีของดีๆให้ดูกันนะครับ น่าจะมีการทำอีเวนต์การ์ดก็คงจะดีไม่ใช่น้อยแต่ถ้าอีเวนต์ เครื่องรางก็จะเป็นการไงอยู่แต่ถ้าอีเวนต์ลูกเต่านี่มันไม่น่าเป็นไปได้ผมแบบลูกเต่าจันทราเพิ่งมาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ครับ จังหวะนี้เข้าไปครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเครื่องผมช้าหรือเปล่า อีเวนต์การ์ด รางวัลเข้าเกมครับผม ลิงเหรอ ลูกบาศก์ลิงเหรอครับ เพิ่งเห็นกันครับเนี่ย เล่นแล้วจนเลยช่วงนี้ มันจะบอกนะจับห้า จับห้าแจ๋วดิ จับห้านี่ก็ดีเหมือนกันนะผมว่า แสดงว่าผมจับไปห้าไอ้เหี้ยมันจับ10นี่ว่าผมมีตังค์ตุ้งตาลุงหล่อแล้ว ไหนดูสิอีเวนต์การนี้มีอะไรมั่ง อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับอะไร หนูหินไงตัวนี้ก็หนูหินอะไร
เฮาเคยเจอกันมาก่อนบ่ โอ้ใจเต้นแฮง
เมื่อทอยได้ double โอ้โหออฟนี้ ตัวนี้สงสัยในทัวร์นาเมนต์คงจะเห็นกันเยอะแน่นอนนะผม ตัวนี้ในทัวร์นาเมนต์นี่ต่อไปผมว่าเห็นเยอะเพราะว่าทอยได้ตังค์นี่เป็นอะไรที่ได้เปรียบครับผม จังหวะนี้รอสักครู่ครับผม หมาชอบขึ้นมาข้างบนครับผม ตัวนี้ตัวอะไร อ๋อมีโอกาส 50% ที่ขโมยเมื่อเดินผ่านในตรงข้าม นี่ว่า เป็นไงเนี่ยอ๋ออันนี้ถ้าเดินผ่านกับเขาผ่านกับเราผ่านครับเลยได้ตังค์จากเขา เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะผม แต่ว่าตัวนี้เฟี้ยวฝ่าครับผม ผมใส่ได้ตัวนี้ผมจะได้ประมาณ300เพชรครับผม ตัวนี้ออฟดีมากเลยไม่ต้องไปหาออฟเบิลเลย แถมเบิ้ลทุกครั้ง 85% ของเงินเดือนมันเท่าไหร่วะเงินเดือนมันเท่าไหร่ เงินเดือนมัน 1.5 หรือเท่าไหร่ 1.5 ใช่ไหมครับก็ประมาณ 900,000 อ่ะโอ้โห double 900,000 ถ้า double 3 ครั้ง 900,000 เป็น 3M โอ้โหเยอะอยู่นะเนี่ย ไม่ต้องตกใจครับการ์ดผมไม่ค่อยมีครับเนื่องจากว่า ผมจนนะผม โอ้ย ก็ได้แค่4เบอร์4เนาะ อีเวนต์นี้ก็บอกได้เลยคำเดียวว่า มีส่งครับผมมีการส่งไอ้นี่เล็กน้อย ส่งหัวสีทอง ส่งไปเลยส่งได้เพชรก็ส่งไป มันเพิ่มเท่าไหร่ ต้องดูครับผม ต้องดูกันครับผม ไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวคืนนี้ต้องจับให้หมดครับผม อีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์การครับไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วผม การ์ดผมจนก็อย่างเงี้ยแหละคนไม่มีทางดีไม่มีทางสู้ดิ วันนี้ถ้าได้มาผมจะจับให้ดูนะครับ ถ้าได้ตัวนี้มาเอ็กธรรมดาได้100เพชร การหาครับการหาน่าจะอยู่ใน นี้หรือเปล่า หาตัวละครบวกเวลาที่เหลือ3โอ้มีเวลาบอกเจ้าก่อนไม่มีครับ เราได้ลูกบาศก์ลิงอ๋อชนะแบบการเปลี่ยนยำนี การเปลี่ยนยำนีต้องใช้ทั้งหมด เยอะอยู่ครับผม อ๋อมันหาได้ลูกบาศก์ลิงหรือเปล่า ลุ้นตัวละครนิดบวกทองเพชรว่านอน โอเคครับผมคลิปนี้คงต้องขอบายไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาก็ได้ครับผม สวัสดีครับ